น ใบมะกรูด ตะไคร้มันจะได้หอม ใส่เครื่องนะจ๊ะเนาะเครื่องเทศ มาเด้อจ้าผู้ใดว่าต้องกินข้าวมากินข้าวนำยายน้อง แล้วก็ขัวแมงจีปมบ้านเฮาจ้าเนาะหากินยากเลยจ้าป่นกบ กับข้าวบ้านๆจ้ะทุกคนค่ะมาจ้า มาเด้อจ้าผู้ใดว่าต้องกินข้าวมากินข้าวนำยายน้อง ใส่ขี้เรียบร้อย อืม ข้าวมาโตแล้วพี่น้อง ผัก หอมค่ะหอมมากเลยทุกคน ใบมะกรูด เดี๋ยวสิลืมหนาเยายน้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะบ๊ายบายค่ะ อืม แล้ว เดี๋ยวสิลืมหนาเยายน้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะบ๊ายบายค่ะ อืม แล้ว แล้วก็ขัวแมงจีปมบ้านเฮาจ้าเนาะหากินยากเลยจ้าป่นกบ กับข้าวบ้านๆจ้ะทุกคนค่ะมาจ้า เดี๋ยวสิลืมหนาเยายน้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็ขัวแมงจีปมบ้านเฮาจ้าเนาะหากินยากเลยจ้าป่นกบ กับข้าวบ้านๆจ้ะทุกคนค่ะมาจ้า กับแจ่วกบ กับแจ่วกบ หอมค่ะหอมมากเลยทุกคน ใบมะกรูด มาเด้อจ้าผู้ใดว่าต้องกินข้าวมากินข้าวนำยายน้อง อืม สุขใดจะเท่ากับข้าวบ้านเรา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะทุกคนยายน้องสิกินข้าวต่อ ไปกินข้าว ทักทายพี่ทายน้องเนาะจ้ะเนาะ คน ใบมะกรูด ตะไคร้มันจะได้หอม ใส่เครื่องเนาะจ้ะเนาะเครื่องเทศ มาเด้อจ้าผู้ใดว่าต้องกินข้าวมากินข้าวนำยายน้อง กินกับแจ่วกบ อือ อืม กินกับแจ่วกบ อืม แล้ว คน ใบมะกรูด ตะไคร้มันสิได้หอม ใส่เครื่องนะจ๊ะเนาะเครื่องเทศ อืม สุขใดจะเท่ากับข้าวบ้านเรา คน ใบมะกรูด ตะไคร้มันสิได้หอม ใส่เครื่องนะจ๊ะเนาะเครื่องเทศ มันสุดยอดจ้ะพี่น้อง เสียดายบ่มีส้มผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะ มันจะผักผักกะหล่ำ แล้วก็ขั่วแมงจีปมบ้านเฮาจ้าเนาะหากินยากเลยจ้าป่นกบ กับข้าวบ้านๆจ้ะทุกคนค่ะมาจ้า เดี๋ยวสิลืมหน้ายายน้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะบ๊ายบายค่ะ อือ อืม ใส่ขี้เรียบร้อย อืม ข้ามมาตัวเลยพี่น้อง ผัก ดีจ้าทุกคน มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อจ้าทุกคนค่ะ กินข้าวทอดปลาดุกนาบ้านเฮาเด้อจ้าทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง อืม แล้ว เดี๋ยวสิลืมหน้ายายน้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็ขั่วแมงจีปมบ้านเฮาจ้าเนาะหากินยากเลยจ้าป่นกบ กับข้าวบ้านๆจ้าทุกคนค่ะมาจ้า มันสุดยอดจ้าพี่น้อง เสียดายบ่มีส้มผักเสี้ยนเนาะจ้าเนาะ มันจะผักผักกะหล่ำ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะทุกคนยายน้องสิกินข้าวต่อ ไปกินข้าว ทักทายพี่ทายน้องเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้าผู้ใดว่าต้องกินข้าวก็มากินข้าวนำยายน้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะทุกคนยายน้องสิกินข้าวต่อ ไปกินข้าว ทักทายพี่ทายน้องเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะทุกคนยายน้องสิกินข้าวต่อ ไปกินข้าว ทักทายพี่ทายน้องเนาะจ้ะเนาะ หอมค่ะหอมมากเลยทุกคน ใบมะกรูด คน ใบมะกรูด ตะไคร้มันจะได้หอม ใส่เครื่องเนาะจ้ะเนาะเครื่องเทศ อืม แล้ว หอมค่ะหอมมากเลยทุกคน ใบมะกรูด ไม่ได้ไปหาเองหรอกจ้ะซื้อเดี๋ยวสิลืมหนาเย่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะบ๊ายบายค่ะ หอมค่ะหอมมากเลยทุกคน ใบมะกรูด เบิ่งแมงจีปม อืมน้องทอดอร่อยมากเลย จำแจ่วกบ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ะทุกคนยายน้องสิกินข้าวต่อ ไปกินข้าว ทักทายพี่ทายน้องเนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้ไปหาเองหรอกจ้ะซื้อคน ใบมะกรูด ตะไคร้มันจะได้หอม ใส่เครื่องเนาะจ้ะเนาะเครื่องเทศ มันกับแจ่วกบ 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 อืม แล้ว อืม สุขใดจะเท่ากับข้าวบ้านเรา อืม สุขใดจะเท่ากับข้าวบ้านเรา มันก็เจียวกบ เดี๋ยวสิลืมหนาเย่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปยายน้องให้จบนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวสิลืมหนาเย่น้องจ้า